สวัสดีค่ะเด็กๆนะคะ กลับมาเรียนวิทยาศาสตร์นะคะ กับคุณครูกุ๊กไก่คนเดิมอีกแล้วค่ะนะคะ วิทยาศาสตร์นะคะของระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ค่ะ เรื่องแรงและการเคลื่อนที่ค่ะ แต่วันนี้คุณครูกุ๊กไก่นะคะ จะมาสอนแรงอีกหนึ่งแรงคือแรงเสียดทานกันค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าแรงเสียดทานนั้นเป็นอย่างไรนะเด็กๆค่ะเรามาทบทวนกันนิดหน่อยก่อนนะคะ เด็กๆเรามาดูกันค่ะนะคะและเมื่อแรงสองแรงกระทำต่อวัตถุในทิศทางเดียวกัน ผลของแรงก็คือผลรวมของแรงทั้งสองทำให้วัตถุเคลื่อนที่ไปในทิศทางเดียวกันกับแรงที่มากระทำค่ะนะคะ ต่อมาเมื่อแรงสองแรงกระทำต่อวัตถุในทิศทางตรงกันข้ามผลของแรงก็คือแรงหักล้างระหว่างแรงทั้งสองค่ะทำให้วัตถุนะคะเคลื่อนที่ไปในทิศทางที่มีแรงมากกว่าค่ะ เรามาดูกันนะคะ เมื่อแรงสองแรงที่เท่ากันกระทำต่อวัตถุในทิศทางตรงกันข้าม ผลของแรงก็คือแรงทั้งสองหักล้างกันหมดค่ะทำให้วัตถุไม่เคลื่อนที่ค่ะ นักเรียนขาผลลัพธ์ของแรงเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าแรงลัพธ์นั่นเองค่ะ เดี๋ยวคุณครูไก่นะคะจะพานักเรียนนะคะ ไปเรียนเรื่องแรงเสียดทานและก็ทบทวนเรื่องแรงลัพธ์กันค่ะ นักเรียนขานะคะ อันนี้นะคะคือเครื่องชั่งสำหรับวัดแรงนะคะ คือเครื่องชั่งสปริงนั่นเองค่ะ การออกแรงพายเรือให้เคลื่อนที่ในน้ำค่ะ นักเรียนเห็นไหมคะ เขาพายเรือไปในทิศทางเดียวกันถูกไหมคะ แรงลัพธ์ของเขาทำไมคะ ก็จะไปในทิศทางเดียวกันค่ะ เรามาดูกันค่ะ เราใช้เครื่องชั่งสปริงนะคะ วัดแรง แรงมีหน่วยเป็นนิวตันนะคะ คุณครูไก่ขอย้ำเสมอนะคะตามชื่อนักวิทยาศาสตร์ ตามชื่อนักวิทยาศาสตร์ชาวอังกฤษคือเซอร์ไอแซคนิวตัน ผู้ค้นพบแรงโน้มถ่วงของโลก และเป็นผู้ศึกษาเกี่ยวกับแรงและการเคลื่อนที่ของวัตถุด้วยค่ะ นักเรียนขาแรงเสียดทานและผลของแรงเสียดทานเรามาดูกันนะคะ นักเรียนทราบมาแล้วว่าการทำให้วัตถุเคลื่อนที่หรือเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงการเคลื่อนที่จะต้องมีแรงมากระทำกับวัตถุนั้นใช่ไหมคะ ไม่ว่าวัตถุนั้นจะมีขนาดเล็กหรือขนาดใหญ่ น้ำหนักมากหรือน้ำหนักเบานะคะ จะเคลื่อนที่ได้ต้องมีแรงมากระทำค่ะ ดังนั้นเมื่อต้องการดันกล่องค่ะ หรือวัตถุอื่นๆให้เคลื่อนที่ไปบนพื้น ต้องออกแรงกระทำต่อวัตถุเพื่อให้วัตถุเคลื่อนที่ เราจะรู้สึกว่าแรงบางอย่างค่ะต้านการเคลื่อนที่นะคะของวัตถุทำให้วัตถุเคลื่อนที่ได้ช้าลงแรงต้านทานนะคะมีลักษณะดังนี้ค่ะดังรูปเลยนะอธิบายฟังนะคะอันนี้ค่ะผู้ชายคนนี้กำลังดันกล่องไปทางนี้ค่ะนะคะตามลูกศรเลยค่ะนะคะดันกล่องไปทางซ้ายค่ะนะคะเห็นไหมคะทิศทางการเคลื่อนที่ก็ไปทางซ้ายค่ะแต่จะมีแรงต้านการเคลื่อนที่ค่ะจะมีทิศทางตรงกันข้ามกับการเคลื่อนที่ค่ะเห็นไหมคะแรงผลักนะคะดันให้ไปทางเขาไม่ใช่ไม่ใช่แรงผลักค่ะขอโทษค่ะนะคะคือทิศทางการเคลื่อนที่ค่ะนะคะดันเข้าไปนะคะให้ไปทางซ้ายแต่แรงต้านทางการเคลื่อนที่ค่ะจะสวนทางไปทางขวานะคะออกแรงดันก่อนเคลื่อนที่บนวัตถุค่ะอันนี้ค่ะคือแรงต้านการเคลื่อนที่ค่ะ เด็กๆขาเรามาดูกันค่ะแรงบางอย่างทำให้การเคลื่อนที่ของเราหรือวัตถุต่างๆช้าลงนักเรียนลองสังเกตสิคะว่าถ้าเราวิ่งบนพื้นทรายกับวิ่งบนพื้นเรียบนักเรียนรู้สึกได้ว่าอย่างไรเพราะเหตุใดคะจึงเป็นเช่นนั้นการวิ่งบนพื้นผิวทรายกับพื้นผิวเรียบจึงต่างกันค่ะ นักเรียนเห็นไหมคะการวิ่งบนพื้นผิวทรายเป็นไงคะพื้นผิวทรายมันขรุขระใช่ไหมคะมันจะรู้สึกว่ามีแรงต้านการเคลื่อนที่อยู่ค่ะแต่ถ้าวิ่งบนพื้นผิวเรียบค่ะเราจะวิ่งได้อย่างราบรื่นเลยใช่ไหมคะเพราะพื้นผิวเรียบนั้นค่ะทำไมคะจะลดแรงการต้านการเคลื่อนที่ได้ค่ะ เรามาดูนะคะการวิ่งบนพื้นทรายนะคะและวิ่งบนพื้นพื้นดินเรียบค่ะในระยะเท่ากันนะคะการวิ่งบนพื้นแบบไหนจะต้องออกแรงมากกว่ากันคะเพราะเหตุใดคะนักเรียนอ่าก็ต้องเป็นพื้นทรายใช่ไหมคะเราจะต้องออกแรงในการวิ่งมากกว่าเพราะพื้นผิวของทำไมคะขรุขระค่ะนะคะการวิ่งบนพื้นทรายหรือพื้นดินเรียบนะคะมีการเสียดสีกันระหว่างพื้นผิวทรายหรือพื้นผิวดินกับเท้าของนักเรียนนั่นเองค่ะ นักเรียนขาแรงเสียดทานนะคะเป็นแรงที่ต้านการเคลื่อนที่ของวัตถุเมื่อวัตถุสองชนิดมาเสียดสีกันวัตถุที่เคลื่อนที่ไปบนพื้นผิวขรุขระจะมีแรงต้านการเคลื่อนที่ของวัตถุนั้นมากกว่าวัตถุที่เคลื่อนที่ไปบนพื้นผิวเรียบค่ะ การการที่วัตถุหนึ่งนะคะลื่นไถลค่ะไปบนพื้นผิวจะมีแรงอย่างหนึ่งค่ะเกิดขึ้นแรงนี้นะคะจะต้านทานไม่ให้วัตถุเกิดการลื่นไถลค่ะเราเรียกแรงต้านการเคลื่อนที่ของวัตถุนะคะว่าแรงเสียดทานนั่นเองค่ะ แรงเสียดทานนะคะทำให้วัตถุเคลื่อนที่ช้าลงหรือหยุดการเคลื่อนที่ค่ะแรงเสียดทานมีทิศทางตรงกันข้ามกับการเคลื่อนที่ของวัตถุบนพื้นผิวเสมอค่ะเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะเด็กๆ นักเรียนเห็นไหมคะอ่ะคุณครูนะคะก็มีภาพให้ดูนะคะภาพนี้คือเปรียบเทียบภาพการลื่นไถลของหนังสือบนพื้นผิวเรียบได้นะคะเร็วกว่าหนังสือที่ลื่นไถลบนพื้นผิวขรุขระค่ะนักเรียนเห็นไหมคะหนังสืออันนี้ค่ะกำลังลื่นไถลค่ะไปบนพื้นผิวขรุขระค่ะนักเรียนดูที่ลูกศรนะคะเห็นไหมคะเขาจะเคลื่อนค่ะอันนี้คือทิศทางการเคลื่อนที่ของวัตถุนะคะแล้วพื้นผิวขรุขระนี่ค่ะก็จะมีแรงเสียดทานนั่นเองค่ะนะคะทิศทางการเคลื่อนที่ของวัตถุนะคะจะไปทางซ้ายเหมือนกันค่ะนะคะอันนี้คือลื่นไถลในพื้นผิวเรียบค่ะแรงเสียดทานนะคะนักเรียนเห็นไหมคะว่า เราจะสังเกตได้จากลูกศรค่ะถ้าลูกศรใหญ่นะคะหรือยาวอ่าใหญ่นะคะจะมีแรงเสียดทานที่มีขนาดมากนะคะแต่ถ้าลูกศรเนี่ยค่ะเล็กนะคะก็แรงเสียดทานนั้นก็จะน้อยมากนั่นเห็นไหมคะว่าเราลื่นไถลหนังสือนะคะในที่เป็นพื้นผิวเรียบได้ทำไมคะลื่นไถลได้ลื่นปลื้ดไปเลยค่ะนะคะเพราะว่ามีแรงเสียดทานน้อยนะคะแต่ถ้าพื้นผิวขรุขระค่ะก็จะมีแรงเสียดทานมากนั่นเองค่ะ เด็กๆคะเรามาดูกันต่อค่ะวัตถุที่มีพื้นผิวขรุขระจะทำให้เกิดแรงเสียดทานมากกว่าวัตถุที่มีพื้นผิวเรียบนะคะพื้นผิวที่ขรุขระมีการเกิดเสียดสีนะคะมีการเสียดสีระหว่างกันและกันมากจึงมีแรงต้านทานนะคะที่ต้านการเคลื่อนที่ของวัตถุเกิดขึ้นนะคะการเกิดที่พื้นผิวเรียบทำให้มีการเสียดสีระหว่างกันและกันน้อยลงค่ะจะช่วยลดแรงเสียดทานทำให้วัตถุเคลื่อนที่ได้ง่ายค่ะนักเรียนลองสังเกตง่ายๆค่ะถ้านักเรียนนะคะวิ่งนะคะหรือว่าลื่นไถลบนพื้นนะคะพื้นกระเบื้องนะคะกับพื้นผิวขรุขระนักเรียนคิดว่านักเรียนจะลื่นไถลในพื้นไหนได้ดีกว่ากันคะก็ต้องเป็นพื้น อะไรคะพื้นกระเบื้องนั่นเองค่ะเพราะว่ามีแรงเสียดทานน้อยนั่นเองค่ะจะทำให้นักเรียนสามารถลื่นไถลได้ง่ายค่ะแต่ถ้าพื้นผิวขรุขระค่ะก็ทำให้นักเรียนทำไมคะลื่นไถลได้ยากเพราะว่ามีแรงเสียดทานมากค่ะ แรงเสียดทานมีประโยชน์ในชีวิตประจำวันนะคะเขามีประโยชน์ด้วยนะคะลูกแรงเสียดทานนะคะแรงเสียดทานทำให้เราไม่ลื่นไถลเวลาวิ่งบนพื้นผิวค่ะนะคะนักเรียนขาพื้นใต้รองเท้านะคะผ้าใบค่ะค่ะที่เป็นขรุขระขรุขระนะคะช่วยเพิ่มแรงเสียดทานทำให้เราไม่ลื่นล้มค่ะแต่ถ้าเราวิ่งเท้าเปล่าบนพื้นเรียบค่ะมีแรงเสียดทานน้อยจะทำให้เราลื่นล้มได้ง่ายค่ะ เด็กๆขาล้อจักรยานนะคะที่มีดอกยางนะคะก็ช่วยให้จักรยานเราวิ่งเกาะถนนได้ดีเลยค่ะไม่ลื่นไถลนะคะดอกยางจักรยานนะคะก็เหมือนดอกยางของรองเท้าเราค่ะนะคะล้อรถที่ล้อรถจักรยานที่มีดอกยางนะคะช่วยเพิ่มแรงเสียดทานทำให้เราถีบรถจักรยานนะคะแล้วไม่ลื่นไถลค่ะแต่ถ้าล้อรถจักรยานที่ไม่มีดอกยางเลยค่ะนะคะเขาจะลดแรงเสียดทานนะคะนะคะลดแรงเสียดทานเวลาถีบจักรยานค่ะอาจจะทำให้เราลื่นไถลได้ง่ายด้วยค่ะล้อรถจักรยานใครที่ดอกยางหมดนะคะระวังกันด้วยนะคะอาจจะลื่นไถลได้ง่ายค่ะ นักเรียนขารถจักรยานนะคะมีเบรกเป็นอุปกรณ์ห้ามล้อนักเรียนคิดว่าเบรกช่วยลดหรือช่วยเพิ่มแรงเสียดทานให้กับล้อคะอ่านักเรียนคิดว่าอย่างไรคะคิดไว้นะคะแล้วเดี๋ยวคุณครูไก่จะมาถามในคลิปต่อไป แรงเสียดทานทำให้เกิดผลดีเช่นช่วยในการเดินไม่ให้ลื่นไถลช่วยหยุดรถนะคะที่กำลังเคลื่อนที่ช่วยในการหยิบจับสิ่งของไม่ให้ลื่นไถลไปมาช่วยให้มีดค่ะไม่ลื่นนะคะมาบาดมือหรือตัดนะคะหั่นของนะคะแรงเสียดทานบางอย่างค่ะทำให้เกิดผลเสียเช่นพื้นรองเท้าค่ะใช้ไปนานๆจะเกิดการสึกค่ะนะคะล้อรถนะคะที่ใช้ไปนานๆก็จะสึกจนไม่มีดอกยางหรือฟันเฟืองในเครื่องจักรก็จะสึกก่อนด้วยค่ะนักเรียนค่ะขอบคุณมากค่ะที่นักเรียนตั้งใจเรียนนะคะแล้วเดี๋ยวเรากลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย